การประกันคุณภาพนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของนะครับ เวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีการประกันถูกไหมเอ่ยเราเรียกว่าประกันคุณภาพการศึกษานะครับถ้าใช้ในวงการศึกษาคือการประกันคุณภาพการศึกษานั่นเอง นะครับคุณภาพในด้านการศึกษานะครับยูนิเซฟนะครับได้ให้ความหมายขอบเขตของคุณภาพการศึกษา ห้า มิตินะครับมิติด้านผู้เรียนนะครับผู้เรียนมีสุขภาวะดีโภชนาการดีนะครับด้านสิ่งแวดล้อมนะครับมีสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยนะครับเพียงพอ นะครับคุณภาพด้านเนื้อหาและก็สาระการเรียนรู้นะครับก็คือมีหลักสูตรที่มีความจำเป็นนะครับเออสามารถสร้างผู้เรียนให้ได้ทักษะที่มีความจำเป็นอ่านออกเขียนได้นะครับคุณภาพด้านกระบวนการนะครับมีแนวทางการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับมีการบริหารจัดการโรงเรียนที่ดี นะครับแล้วก็คุณภาพด้านผลลัพธ์นะครับก็คือผลลัพธ์ก็คือผู้เรียนนั่นเองนะครับผู้เรียนมีความรู้มีทักษะมีเจตคตินะครับตามเป้าหมายของของของชาตินั่นเองนะครับ การประกันคุณภาพการศึกษานะครับ Quality Assurance นะครับมันก็คือการดำเนินกิจกรรมนะครับ ที่เสริมที่ต้องสร้างความมั่นใจกับผู้ปกครองชุมชนนะครับว่าโรงเรียนสามารถผลิตนะครับบุคลากรได้ตามความคาดหวังของชุมชนนะครับ อ่ะระบบการประกันคุณภาพจะมีทั้งนะครับการประเมินคุณภาพนะครับการติดตามตรวจสอบแล้วก็การพัฒนาคุณภาพการศึกษาซึ่งสามส่วนนี้นะครับมันจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอยู่ นะครับ ตามพระราชบัญญัตินะครับการศึกษาปี สองห้าสี่สอง นะครับได้กำหนดไว้ว่าให้มีการประกันคุณภาพนะครับซึ่งการประกันคุณภาพก็จะมีประกันคุณภาพภายในกับประกันคุณภาพภายนอก ประกันคุณภาพภายในนี่คือโรงเรียนนะครับ ทำรายงานประจำปีของโรงเรียนนะครับเรียกว่ารายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาครับ Self Assessment Report นะครับหรือว่า เอส เอ อาร์ นั่นเองนะครับเสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัดและก็เปิดเผยต่อสาธารณชน นะครับส่วนประเมินอันนี้คือทำทุกปีนะครับ เอส เอ อาร์ ของโรงเรียนนะครับส่วนประเมินภายนอกครับ กำหนดให้มีสมสนะครับสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษานะครับหรือว่าสมสทำหน้าที่ประเมินคุณภาพภายนอกนะครับซึ่งสมสเนี่ยก็จะเป็นองค์กรอิสระนะครับก็เลยจะเพื่อให้สร้างให้เป็นองค์กรที่เป็นความเป็นเป็นกลางนะครับองค์กรมหาชนก็เลยเป็นความเป็นอิสระนะครับแล้วก็เป็นอ่าเป็นกลางในการประเมินนะครับก็จะได้ให้ข้อมูลย้อนกลับแก่สถานศึกษาซึ่งประเมินภายนอกนี้ทำนะครับ ต้องมีการประเมินภายนอกนะครับอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อห้าปีเนาะ ครับอันนี้ก็คือความสัมพันธ์ของการประเมินภายในและก็ภายนอกนะครับ สถานศึกษานะครับประเมินตนเองผ่าน เอส เอ อาร์ นะครับ แล้วก็สังกัดนะครับก็จะ ติดตามตรวจสอบนะครับทุก สาม ปีเนาะแล้วก็ให้ผลย้อนกลับนะครับให้ feedback ย้อนกลับในขณะที่นะครับสมศประเมินภายนอกครับ เอส เอ อาร์ ที่เราทำนะครับ เราก็มานำมานะครับเป็นใช้ในสำหรับการประเมินภายนอกนะครับ ซึ่งสมศจะมีประเมินภายนอกทุก นะครับอย่างน้อยหนึ่งครั้งทุก ห้า ปีนะครับ ครับซึ่งกระบวนการนะครับในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาก็ผ่านกระบวนการ Deming เนาะนะครับ P D C A นั่นเองนะครับ Plan Do Check Act นั่นเอง นี่คือกระบวนการพัฒนาคุณภาพ Deming นะครับ Plan Do Check Act นะครับ พัฒนาต่อเนื่องไปนะครับ ก็ Plan Do Check Act Plan Do Check Act ไปนะครับ และก็มีนะครับต้องอย่างน้อยต้องผ่านมาตรฐานผ่านขั้นต่ำนะครับ Plan Do Check Act แล้วก็พัฒนานะครับ มีมาตรฐานตัวต่อไปนะครับ Plan Do Check Act นะครับ อันนี้ก็คือจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือกระบวนการในการ พัฒนาคุณภาพ นี่คือวงจร Deming นะครับ